สอง บ้านมา ปากแว่มีครับปากแว่
พี่นุ่ม เรื่องเป็นเจ้า
บ้านนี้บ้านแรกเลยนั่นมีคนอยู่เปล่า มีนะกี่คนกี่คน
ยาวเลยพี่ พี่ซ้ายไปหน่อย ไปลึกๆเลยซ้ายหน่อย
มาช่วย
ครับ
เห็นอยู่มีนะบ้านเปิด
ตั้งเวลาบ้านกันเลย
น้องข้าวสอง เปรี้ยว เอาลุไม่ถึงค่ะ
ไม่ไปกันเดี๋ยวมีคนมา
มีมาแล้ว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  กี่คนกี่คน
ฮัลโหล อีกกอง จ้าว่า เอามาแรงใช่ไหมอ๋อโอเคได้ได้ได้จ้ะจ้ะโอเคจ้ะจ้ะจ้ะค่ะค่ะ ข้างในไม่ต้องเข้าไปหนึ่งน้ำแรงน้ำเชี่ยว
น้ำเริ่มลงแล้วตอนนี้มันเริ่มเชี่ยวเลย
น้ำเชี่ยวอุ้ยน้ำขึ้นก็เชี่ยว
ไปต้องยองกินน้ำจากปั๊ม
ขึ้นมาก่อนไม่ดีเหรอ
ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้ว
มันนักมันหนาวด้วยใช่ไหม
ตะครูตะคริวลำบากนะ ไปเลยไปเลย
มีอะไรขวางบ้างวะที่บ้านนี้ เข้าทางไหนเข้าทางไหน
เลยเสาไฟ
เลยเสาไฟไปก่อน
เข้าตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ตรงนู้นเหรอต้องเสาไฟตรงนี้
ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เพราะว่าน้องทำงาน
ตรงนั้นตรงนั้น
ช่องเยี่ยมเลย
กี่คนครับ
คะ สองคน
ฟ้องว่าซ้ำ
จับ
<laughs>
นี่หม้อนะจะไปหาหม้อนะแต่ว่าเอารางจืดมากิน บอกว่า บอกว่าขอบคุณนะคะ เป็นบอกว่าถึงหม้อนัดพอดีน้ำท่วมเอารางจืดมากินในนู่นไล่เลยว่าหนาปูเด้อบันเดียไม่มีบันเดียไปเลยนะว่า
บ้านไม่มี
บันผีเดียไม่มี ไม่มี
บ้านใหญ่ปู
บันใหญ่ปูบันอาเล่
วังสารภูมิสารพระภูมิ
ทางเดิมไหมตรงๆก็ได้
นะ
ตรงๆก็ได้
ดัน
อ้าวเดี๋ยวพี่ก็มารับพี่ก็มารับ
นี่
เดี๋ยว
ความมาแจ๋วกันนะ มาแจ๋วอยู่กัน
เอา30
ประมาณ8 9 8ตีไว้สิ
30เลย
คนนี้กัน
จำได้มาวัฒนธรรมสื่อทำข่าวเนี่ยรถตรง
อ๋อที่เรามาจอดไว้น่ะ
ได้นี่ตรงนี้ที่เราจุดมาจอดที่ตรงนี้
ฮะ ว่าแล้วว่าได้กินอะไรวะ
อยากกินนมจีน
จะกินขนมจีนนะจิ๋ว
สองชั้นน่ะเหรอ
เอาไหวลังแน่เนาะ ไหวลังแน่
ข้างในกี่หลัง
ประมาณกี่ลังได้
บ้านนี้ก็อยู่ได้ บ้านนี้อยู่ใช่ไหม
ประมาณกี่ลังอ่ะ
คนเดียวไหม
โอเคโอเค
ไปแล้วไปแล้ว
มันแรงนี่หลากยานี่ แรง
ยกไปตั้งแผงเลย
ครับ เนี่ยบ้านยายเมงยังไงเพื่อน
ฮะ อยู่
วางไฟคล้องนะ
เดี๋ยวป้ารับถุงหน่อยแล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปหน่อยขอรูปหน่อย
วางไฟคล้องนะ
หันหน้ามานี่เอาเนี่ยโอเค
ติดเดี๋ยวเปี้ยน้ำ
3 2โอเคครับอีกรูปนะครับ
หมดเลยแม่ข้าวอ่ะ
น่าจะต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่าอีกหลายบ้านเลย
นี่เดี๋ยวข้าวให้พี่เข้าแต่3 2
ไม่ไหวผ่านเลยครับนะ
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
นิ่มเสียงนิ่ม
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย เดี๋ยว ขึ้นไม่มัดที
กินยากด้วยกางเกงตึงหมดแล้ว
จับเชิญขึ้นนะ
เฮ้ย
อ้อนเมียเหรอ ไปไหนนะพี่ ไป พักก่อน
เซเวดูพื้นที่รอบ
กินข้าวยังก่อนกินข้าวก่อน พักกินข้าวเลยครับ
3 2อีกรูปนึงครับ3 2โอเคครับ